โน่นนะครับ ทางด้านโน้นมืดตึ๊บมาเลย โอ้โห นี่นะครับเพื่อนๆเราก็ได้มาแล้วนะครับ ต้นผักหนามป่า อันนี้เป็นผักกูดนะครับ ก็ได้ผักกูดมาต้นหนึ่งด้วย เดี๋ยวผมก็จะเอาปลูกด้วยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนที่เข้ามาชมช่อง The Yuth Story นะครับ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาขุดแปลงนะครับ หลังจากที่ฝนตกมาหลายวัน แต่ขุดไปได้แป๊บเดียว นู่นครับ ฝนมาอีกแล้ว ตอนแรกแดดออกดีๆนึกว่าวันนี้จะไม่ตกแล้วนะครับ แต่ที่ไหนได้ครับ มานู่นละครับ มืดฟ้ามัวดินเลย สงสัยคงต้องเปลี่ยนแผนนะครับ เดี๋ยวจะไปหาผักหนามป่า เอาไปปลูกนะครับ เปลี่ยนแผนขุดแปลงไม่ได้ครับ ถ้าฝนตก แฉะครับ แปลงแฉะมาก วันนี้ก็ขุดได้ ไม่เท่าไหร่เองนะครับ เพิ่งจะขุดไป ฝนมาอีกแล้ว แม่เดี๋ยวเปลี่ยนแผน ไปหาผักหนามป่า ผักหนามป่าไปปลูกกันนะครับ ก็หลังจากที่ฝนตกมาหลายวันติดต่อกัน นึกว่าวันนี้จะหายละ จะไม่ตกละ ที่ไหนได้นู่นนะครับ มืดมาเลย คงใกล้จะถึงแล้วครับ นู่นนะครับ ทางด้านโน้นมืดตึ๊บมาเลย โอ้โห ใกล้จะถึงแล้ว น่าจะอีกไม่นานก็จะมาถึงสวน มืดฟ้ามัวดินมาเลย เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ หาผักหนามป่า เจอแล้วนะครับ เจอกอผักหนามป่าแล้ว อยู่ตรงพุ่มไม้นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะขุดเอาไปปลูกสัก 2-3 ต้นนะครับ นี่นะครับ นี่คือกอผักหนามป่านะครับ อยู่ตรงนี้ 2-3 ต้นเยอะๆเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะขุดไปสัก 2-3 ต้นนั่นแหละครับ ไปปลูกที่บ้านนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราก็ได้มาแล้วนะครับต้นผักหนามป่า เดี๋ยวผมก็ จะเอามาปลูก แล้วก็รอดูนะครับว่ามันจะ ออกยอดให้เราได้เก็บกินไหมนะครับ อันนี้เป็น ผักกูดนะครับก็ได้ผักกูดมาต้นหนึ่งด้วยเดี๋ยวผมก็จะเอาปลูกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปปลูกกันเลยครับ นี่นะครับก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับทั้ง ต้นผักหนาม แล้วก็ต้นผักกูด นี่ครับ สำหรับเจ้าผักหนามแล้วก็ ผักกูด ความอร่อยของมันยอดของมันก็อร่อยพอๆกัน เวลาเราไปหา มันก็จะชอบขึ้นใกล้ๆกันหรือขึ้นอยู่ด้วยกัน ทั้งสองชนิดนี้ก็เป็น ผักที่มีความอร่อยไม่ต่างกันนั่นแหละครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาลองติดตามกันดูนะครับว่าผมเอามาปลูกในกระถางแบบนี้แล้ว มันจะรอดพอให้เราได้เก็บกินยอดบ้างไหม ก็มาติดตามดูในคลิปถัดๆไปกันนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปบ้านๆแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นหาของป่าปลูกผักพึ่งตนเองชีวิตแบบบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับแล้วรอดูว่าคลิปหน้าผมจะพาไปทำอะไรอีกนะครับคลิปนี้ลาการแค่นี้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ